สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำการทดลองเรื่องปฏิกิริยารีดอกซ์ในชีวิตประจำวันกันค่ะ โดยชื่อแลบนี้ว่า ล้างเครื่องเงินให้สดใส จุดประสงค์ของการทดลองนะคะ เพื่อทดลองปฏิกิริยารีดอกซ์ระหว่างโลหะและไอออนของโลหะ วัสดุอุปกรณ์สารเคมีได้แก่ เหรียญจำนวนสองเหรียญ ฟอยล์อลูมิเนียม เบกกิ้งโซดา น้ำร้อน แก้ว เรามาดูวิธีการทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ วางฟอยล์อลูมิเนียมรองก้นถ้วย เติมน้ำร้อนและเบกกิ้งโซดาเล็กน้อย จากนั้นใส่เหรียญลงไปจำนวนหนึ่งเหรียญ และจับเวลา ห้า นาที สังเกตการเปลี่ยนแปลง แล้วนำเหรียญขึ้นมาเช็ดให้แห้ง เพื่อทำการเปรียบเทียบระหว่างเหรียญที่ทำการทดลอง กับเหรียญที่ไม่ได้ทำการทดลอง แล้วบันทึกผลการทดลองค่ะ หลังจากทำการทดลองไปแล้ว เรามาดูผลการทดลองกันดีกว่าค่ะ จากการทดลองพบว่า หนึ่ง คราบดำบนเครื่องเงินจะค่อยๆหลุดออก และเงินกลับมาสว่าง สอง อาจได้กลิ่นไข่เน่าเล็กน้อย เนื่องจากกำมะถันถูกปล่อยออกมา สาม ฟอยล์อลูมิเนียมจะกร่อน เพราะอลูมิเนียมถูกออกซิไดซ์เป็นอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ สรุปผลการทดลอง จากการทดลองสามารถสรุปได้ว่า การทดลองล้างเครื่องเงินให้สดใส เป็นการนำหลักการรีดอกซ์มาใช้เพื่อลดคราบ ที่เกิดจากการทำปฏิกิริยากับสารประกอบกำมะถัน เช่น ไฮโดรเจนซัลไฟด์ในอากาศหรือไข่ ให้กลับเป็นเงินบริสุทธิ์ โดยใช้เบกกิ้งโซดาและฟอยล์อลูมิเนียมเป็นตัว reduce กลไกการเกิดปฏิกิริยา หนึ่ง เบกกิ้งโซดาในน้ำร้อนจะแตกตัวให้โซเดียมไฮดรอกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้สารละลายเป็นเบสเล็กน้อย ซึ่งช่วยเร่งปฏิกิริยา สอง ฟอยล์อลูมิเนียมทำหน้าที่เป็นตัว reduce ยอมเสียอิเล็กตรอนให้ซิลเวอร์ในซิลเวอร์ซัลไฟด์ สาม ซิลเวอร์ซัลไฟด์ถูก reduce กลับเป็นซิลเวอร์หรือเงิน ขณะที่อลูมิเนียมถูกออกซิไดซ์เป็นอลูมิเนียมไอออน จึงเขียนสมการเคมีได้ดังนี้ เหตุผลทางเคมีนะคะ ฟอยล์อลูมิเนียมจำเป็นเพราะอลูมิเนียมมีศักย์ไฟฟ้ามาตรฐานต่ำกว่าซิลเวอร์ทำให้สามารถ reduce ซิลเวอร์ไอออนได้ดี เบกกิ้งโซดาช่วยสร้างสภาพเบสเล็กน้อย และเร่งปฏิกิริยาการถ่ายโอนอิเล็กตรอน น้ำร้อนเพิ่มพลังงานจลน์ให้อนุภาคเคลื่อนที่เร็วขึ้น สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง เพราะปฏิกิริยานี้เป็นวิธีทำความสะอาดเครื่องเงินหรือเหรียญแบบง่ายๆ โดยไม่ต้องใช้สารเคมีที่แรง เช่น กรดกัดทองคำ ซึ่งอาจเป็นอันตรายค่ะ